ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเย็นๆนะคะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องผู้ใดที่ติดตามแนวทางลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะเด้อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะยี่สิบแปด เป็นวันพุธที่ผ่านมา อ่าเข้าเต็มๆนะคะทั้งสองสองทั้งสองเก่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะ อ่าสำหรับมื้อนี้ วันศุกร์ที่สามสิบ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้มีเฮปูหาเจ็ดแปด อ่าส่งมาให้ฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องเฮาแล้วนะอ่า เดี๋ยวไปติดตามน้ำกันเลยค่ะเด้อ อ่านี่มาแล้วพี่น้อง เห็นว่าพี่น้อง อ่าสำหรับ อ่าวันที่สามสิบมื้อนี้นะคะเนาะวันศุกร์ ลาวพัฒนา มันเป็นเดือนเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเดือนมิถุนาอยู่นะคะสำหรับวันที่ปูเขียนผิดซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อนะอ่าฟันแปดเด้อพี่น้องฟันแปด หลักสิบบนล่าง นะ อ่าแปดศูนย์ แปดสี่แปดเก้าแปดหนึ่งแปดห้า แปดแปด แปดสองแปดหกแปดสามแปดเจ็ด เห็นว่าพี่น้อง อ่า นะคะ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าบอกง่ายๆก็คือเก้าและ อ่าแปด วิ่งแปดเลยพี่น้องนะ เห็นว่าพี่น้อง อ่าแต่ว่าตัวเด่นมันมีตัวเด่นให้อยู่เลยพี่น้องเด้อ สำหรับแปดเก้านั้น เพิ่นบอกว่าเพิ่นลืมติ๊กแอดก็เลยติ๊กเพิ่มนะคะเนาะปูติ๊กมามีแปดสองแปดสี่ แล้วก็อีกตัวหนึงก็คือแปดเก้านะ ถ้ามาก็มาตรงอยู่นะคะสำหรับหลักสิบ มีหลุดไปมือวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็วันพุธก็เข้าเต็มๆเลยนะพี่น้องเด้อค่ะพิจารณาเมืองเอานะคะ สำหรับ แนวทางลาวพัฒนา อันก็ ฝากไว้นะคะเด้อให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดที่ติดตามปูหาเจ็ดแปดดูพี่น้องเห็นบ่ชัดบ่นะ อ่า เก็บภาพไปเด้อค่ะเด้อนะ เย็นนี้มีเฮอันวันที่มันผิดเด้อพี่น้องเด้อสามสิบมิถุนายนนะคะก็คือมือนี่แหละแต่ปูจะใส่เดือนเจ็ดมาให้ เอา กะเพราะว่าเพิ่งจะลงเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมชัดไหม เอาพี่น้อง บรรยากาศตอน แรงๆเลยค่ะเด้อผู้ใดที่เข้ามาติดตามอยู่กะ ให้เฮงปังๆสำหรับวันที่นั้นปูเขียนผิดให้พี่น้องเด้อนะคะ ฟันแปดนะคะหลักสิบบนล่าง แต่ว่าตัวเน้นของปู่ก็คือแปดสอง แปดสี่แล้วก็แปดเก้าสำหรับมือแรกนี่ปูเด่นมาให้สามหางเด้อพี่น้องเด้อ นะพิจารณาดู เห็นบ่พี่น้องชัดบ่ฝากคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามใส่กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะค่ะเนาะอ่าผู้ใดอยากร่วมบุญน้ำปูหาเจ็ดแปดก็ด้านล่างเลยนะคะ อ่า อ้าวแคปภาพนะให้เฮงปังปังแปดสองกับแปดสี่แล้วก็แปดเก้านะคะคือตัว เก่ง สิมาบ่มาพี่น้องกับพิจารณาเมือง ปูก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ให้เฮงปังๆนะคะสวัสดีค่ะ